วันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม 65 ผมกับรุ่งฤดีเดินทางไปพักผ่อนที่บ้านพี่สาวฟาร์มสเตย์แอนด์แคมปิ้งครับ ขายก๋วยเตี๋ยวหมดบ่ายโมงก็เก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าออกเดินทางกันเลยครับ ระยะทาง 82 กิโลใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งครับ ก่อนถึงบ้านพี่สาวประมาณ 1 กิโลเมตรครึ่งก็จะเป็นถนนดินปนกรวดครับ ลื่นและชันมากๆเลยนะครับ เส้นทางถนนดินก่อนถึงบ้านพี่สาวสองข้างทางก็จะเป็นวิวภูเขากับสวนลำไยครับ รถเก๋งก็มาได้นะครับ บ้านพี่สาวจะอยู่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ และนี่ก็เป็นห้องน้ำครับ แยกหญิงชายห้องน้ำถือว่าดีมากๆเลยนะครับ มีที่อาบน้ำมีที่อาบน้ำอุ่นด้วยครับ และนี่จะเป็นส่วนของ ที่นั่งกินอาหารครับทำอาหารมีของขายมีหมูกระทะ มีอาหารตามสั่งครับ ครัวจะปิดประมาณ 2 ทุ่ม อยู่ตรงนี้ก็จะเห็นเขาเชียงดาวกับเขานางนอนครับ ส่วนนี้เป็นลานกางเต็นท์ครับ ผมจองตรงนี้เลยครับ แล้วเจ้านี่เลยครับ เต็นท์ใหม่ของผมครับ ไปถอยมาจากดีแคทลอนครับ เป็น Forclaz Track 100ครับ เขาบอกว่า 3 ฤดูครับ นอนได้ 2 คน สีส้มโดนใจมากๆ และทรงมันสวยจริงๆครับ และลานกางเต็นท์ที่นี่มันสวยมากๆครับ เห็นเขาเชียงดาว เห็นเขานางนอน มันงามมากครับ และพื้นหญ้าเนี่ยมันโคตรนุ่มเลยครับ เจ้าของพื้นที่นะครับ ให้ผมไปกางในหลังคาครับ ในบ้านครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับแต่ผมไม่กลัวครับฝน
เต็นท์ใหม่
ผมเลือกนอนที่นี่ครับบนหญ้าครับ เพราะว่ามันได้บรรยากาศมันได้ feel มากกว่าครับ ราคาค่ากางเต็นท์คนละ 99 บาทครับ มันถูกมากๆครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นครับของบ้านพี่สาวฟาร์มสเตย์ครับ ราคาโปรโมชั่น 99 บาทนี่จัดถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นราคา 150 บาทต่อคนครับ บ้านพี่สาวฟาร์มสเตย์มีที่พักหลายแบบนะครับ มีทั้งกระโจม มีทั้งเป็นบ้านหลังก็มีครับ และนี่เป็นเวลาเช้าของผมครับ นี่ครับ สิ่งที่ผมอยากเจอครับ ผมคาดหวังไว้ครับว่าผมอยากเจอทะเลหมอก ผมชอบสายหมอก แล้วน้องหมอกเขาก็มาจริงๆครับ มาให้เห็นแต่เช้าเลยครับ ผมสุดยอดครับ ผมชอบมากๆครับ บรรยากาศแบบนี้ มันฟินครับ ดูสิครับ มันล้อมด้านหน้าเลยครับ ด้านหลังก็มีนะครับ เจอบรรยากาศแบบนี้สมองร่างกาย ความคิดทุกอย่างเหมือน reset ใหม่หมดเลยครับ เหมือนได้รับบรรยากาศดีๆ ที่สดใสเข้ามาในชีวิตใหม่หมดเลยครับ สุดยอด มันเป็นนาทีเป็นวินาทีที่ลืมอนาคตและลืมอดีตหมดเลยครับ เหมือนอยู่กับปัจจุบันจริงๆ มันสุดยอด ฟังท้องฟ้าร้องเพลง ฟังธรรมชาติร้องเพลง ฟังไก่ ฟังเสียงนกร้องเพลงให้ฟังครับ มันเป็นยามเช้าของผมกับรุ่งฤดีจริงๆเลยครับเช้านี้ แล้วสายหมอกก็จะคุมไปทั่วภูเขาเลยครับแล้วนี่ก็จะเป็นไร่ลำไยเป็นสวนลำไยครับของชาวบ้านผมก็ไปเดินเล่นครับหมอกมันก็คุมไปทุกพื้นที่เลยครับผมมีความรู้สึกว่ามันสดชื่นครับแล้วก็เหมือนหมอกมันเข้าไปในปอดครับลำไยในสายหมอกครับผมไม่ได้ไปเด็ดของเขากินนะครับแค่ไปเดินชมสวน และที่บ้านพี่สาวฟาร์มสเตย์นี่ลมนี่น้อยมากเลยครับไม่ค่อยมีครับผมเลยชมสายหมอกเสพสายหมอกครับบรรยากาศ นี่ก็เป็นชิงช้าครับเป็นของเล่นครับที่นี่มีฟาร์มกระต่ายมีฟาร์มไก่ชนมีไร่ลำไยครับ
มื้อนี้กินแบบฝรั่งครับ
และนี่ก็เป็นอาหารเช้าของผมครับกับรุ่งฤดีครับรุ่งฤดีทำอาหารแบบสไตล์ฝรั่งครับ เป็นแฮมครับแฮมมีกาแฟครับกินที่หน้าเต็นท์เลยครับมีสายหมอกตอนนี้สายหมอกกำลังเริ่มจางๆไปแล้วครับทริปนี้ผมก็มากันแค่2คนครับกับรุ่งฤดีก็ใช้ชีวิตกันไปครับ2คนความสุขก็ ชมกันไปครับ เดินชมวิวไปครับ พอสายๆหมอกก็หายไปหมดเลยครับที่นี่หมอกไปไวมากเลยครับ วิวนี้เป็นวิวในส่วนของที่ ร้านอาหารนะครับด้านหน้าครับจะเห็นวิวเปิดๆนี่ครับแล้วในส่วนนี้เขาให้กางเต็นท์ได้นะครับถ้าเกิดฝนตกหนักๆมาหลบกางเต็นท์ได้ที่นี่ก็จะมีพัดลมมีปลั๊กให้เสียบนะครับ
จับรถจับรถ
ผมอยู่ที่นี่จนเกือบเที่ยงครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับ บรรยากาศดีมากครับวิวสวยครับขับรถต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับรุ่งฤดีเตือนไว้ครับ เห็นถนนเส้นทางอย่างนี้มันชันมากนะครับแล้วก็มันลื่นกวดครับกวดทรายครับก้อนมันใหญ่เหมือนกันครับต้องให้รุ่งฤดีลงแล้วผมก็ต้องขับลงคนเดียวครับรุ่งฤดีเดินไปครับ ทางที่ลื่นและชันประมาณสัก700 เมตรได้ครับต้องให้รุ่งฤดีเดิน
ตรงนี้เป็นร่องลึกอ่ะตรงกลางอ่ะ
แล้วทริปนี้ผมก็กลับบ้านด้วยความปลอดภัยพร้อมเก็บความสุขกลับบ้านไปด้วยครับ